การตรวจสอบนะคะและอัปเดต รหัสโรงเรียน OBEC 10 หลักนะคะเพื่อให้ตาราง ภาวะโภชนาการของโรงเรียนนะคะ ปรากฏข้อมูลที่สมบูรณ์นะคะ ขอให้เจ้าหน้าที่เขตทุกท่านเข้าไปที่ลิงก์นะคะตามที่ดิฉัน ให้ไว้นะคะจากนั้นนะคะเลือกคลิกนะคะเขตที่ท่าน ดูแลรับผิดชอบอยู่ในที่นี้ขออนุญาตยกตัวอย่างสพป.สระบุรีเขต1นะคะ คลิกปุ่มเปิดดูโรงเรียนตรวจสอบว่ารหัส8หลัก นะคะรหัส10หลัก ครบไหมนะคะ ตาม ตัวอย่างหน้าจอนี้นะคะ หลังจากตรวจสอบพบว่า นะคะ เขตนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะมีการอัปเดตข้อมูลนะคะ ครบถ้วน อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นโรงเรียนในเขตของแม่ฮ่องสอนนะคะ เขต2ตรงนี้นะคะเบื้องต้น นะคะข้อมูลตามที่แสดงในภาพนะคะถ้ามีรหัส8หลักและ10หลักนะคะ อย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแต่ยกตัวอย่าง โรงเรียนบ้าน คะปวงนะคะ ให้ ผู้ดูแลเขตเจ้าหน้าที่เขตนะคะ Copy นะคะ และนำไปวางนะคะ เพื่อค้นหา โรงเรียนนี้นะคะ จากนั้นนะคะ คัดลอกนะคะ คัดลอกรหัสโรงเรียน10หลัก และ นำไป วางนะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นกด Refresh 1 ครั้งนะคะ หาก ข้อมูลขึ้นในลักษณะนี้แสดงว่าโรงเรียนบ้านคะปวงนี้ มีการอัปเดต รหัส OBEC 10 หลักนะคะซึ่งจะสามารถทำให้ โรงเรียนนะคะมีข้อมูล DMC ที่ถูกต้องนะคะ ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่เขตที่ดูแลโรงเรียนในพื้นที่ช่วยอัปเดตข้อมูล รหัส 10 หลักของโรงเรียนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ